สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบักลองหุ่นกันนะ เห็นแฟนคุณทำก็เลยจะลองทำบ้าง
ผลอะไร
ผลประตูนะ
เราจะมาลองดูว่ามันจะจริงไหม
ดูนะ เออ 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 เออไหม เดี๋ยวฝั่งมารีนด้วยกันดีกว่า
แต่เมื่อกี้มันนับแล้วนะ แต่มันประเด็นคือมันมองไม่เห็นอะลองกระดิกดูดิเห็นไหม
กระดิกตัวนี้ใช่ไหม
อ่า นั่นไง เอาแล้วสนุกแล้วทีนี้
สนุกแล้ว
เอาทีนี้อีกทีนี้
เออ
หายไปกับตา มามามา ลองเล่นจริง ลองเล่นจริงๆดู ไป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 เออจัดจัดชุดกันจัดชุด เอาไงโยรู้มาเหรอ
เอาโย
เออ
โยยุมา อยู่กลางดง ไม่มีใครเห็น
เออต้องสู้มันก่อน
<laughs> ไม่มีใครเห็น
เฮ้ยมีคนแจมมีคนแจมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีคนเห็นจริง เฮ้ย เฮ้ย
รอเลยอย่างนี้คือรอเลย รอสับเลย เดี๋ยวไม่มีใครเห็นจริงอ่ะ
ไม่มีใครเห็นเลย
โอ้โหโอ้โหเกือบ สับ งงงงงง งงงงงง
เฮ้ยได้จริง รอมันมาตรงนี้ รอมันมาตรงนี้ก็ใช้ ถ้ามันโดนล็อกนะ ใช้สายฟ้าทุ่ม
โคตรเกรียนอ่ะนี่ก็คือ เหมือน sniper อะรอซุ่มยิง
มาดิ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 
งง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 ง อยากไปหน่อยตรงนี้มันไกลไปตรงนี้มันไกลไป ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ อย่าบอกมันเห็นนะ
ไปแล้วไปแล้วไปดีกว่า
โอ้ยเกือบโดนแช่เนาะ ค่อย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 
บาย นี่ดูดู เข้าใกล้เราเมื่อไหร่ต้องบอกเนต ทันทีอ่ะ บอกเนต
โอ้ยกับโดน
กูนานี่นานู
เกือบแตก
ไม่ต้องเป็นของเรา
โอ้โห
บ๊ายบาย
ต้องแบบเงียบๆอะเราก็ต้องเงียบตามไปด้วยอะเนาะ เสียวมันเห็นนะ
เออ เออไม่โดนไม่โดน อืม
ดีเขาเข้ามา
แล้วพี่ตามอะไรข้าไปยันข้างในเลย เฮ้ยไอ้ตู้ ไอ้ตู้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  เย้
แทบแตกข้างหลัง
ตัวหายตัว
โอ้ไม่ตูดไม่โดน
ไม่รู้ตะกิว
อื้อหือ
อะไร
โดนพิษอย่าไปยืนพิษสิ
โอ้ ขยับเลย โอ้ไม่นะเราจะตายโอ้ เอาไว้ตู้
หายหาย เป็นเรื่องจริงๆด้วยเนาะ เป็นบัคขั้นเทพอ่ะ
มากันเทมากันเท
เหมือนคล้ายๆแบบนินจา
เนี่ยเจ้ นี่เจ้ ไก่ เอ๊ะ
ต้องแบบรีเลือดได้สบายเลยอะอย่างเงี้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อน นิ้ว นี่นี่นี่
ไอ้นี่
เจียวเจียว
ไอ้นี่นี่
เจียว ขอจะมันมอนมันมอน
ได้ผล
ผลแสง ไม่ติด พี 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 ด้วย
นี่สิบักแท้แท้จริง บักที่แท้จริง ขโมยผล บักขโมยผล
เฮ้ยมอง
สองหนึ่งเราก็ไม่กลัวถ้ามาถ้าน้องมีบักอันนี้
มันจะโกงเกินไปละ
สีขาว เขาบอกว่าเหม็นขาว
ต้ม
ดีได้ดีได้โด ไม่
โอ้ยไม่ทันเลยจังหวะนี้
ยังไม่ทัน ไปใส่
ปากก็อึดแท้
ของใส่บอก ไอ้ตาย
ยังไม่ทันไรเลยระวัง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 
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ดูหาน้องเจอเอาดิ หาน้องเจอก็เอาสิ หาน้องเจอ มาเลย
ลำมันลำมันลำอยู่
ไว้ตรงกิ้งตรงกิ้งตรงกิ้ง
ติงติงตุ้งติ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 งตุ้งติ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 ง
นิ่งจึงดุงเบอร์ดิ้งอะไรก็ก็
ไม่เผลอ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 
เก่ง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 
ติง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 เอาโว้ย
หัวเร็วหัวเร็ว เอาเลยเอาเร็วเอาเร็วเอาเลย
เมื่อกี้เอาโยรุมาที่สับได้อยู่แล้วมา โอ้
ดุงดิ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 ง
มันหวดไวจังวะ มันหวดไวจัง ไปเปลี่ยนโยรุเถอะ
ดิงดิงแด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 ง
ก้อนเดี๋ยวก้อน เดี๋ยวก้อนเดี๋ยวก้อนต้องเจอสับระยะไกล
ต้องเจอรถไฟสีเขียว ต้องเจอรถไฟสีเขียว ไม่ต้องเจอรถไฟสีเขียว
พระนี่มันตัวใช่ตัว ไม่ใช่ อ๋อเป็นเผ่าเกเรตายยาก
เอาอะไร
เงือก
อ๋อ
มันจะตายมันจะตาย
จะหนีไปไหน
สับมัน โดนด้วย
เฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้มันทำไมจะไม่โดนอ่ะ
โดนแบบง่ายดาย
ใจใจ
ไปไปไป เออ เออกลางอากาศอ่ะ
ดิงดิงดุงนังนังดุงดิงได้ดุกดิงดุกดิงดิงได้ดิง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 
เกรียนมากอ่ะโอ้เลย ตั้งแต่เจอบั๊กนี้เข้าไป
ตั้งแต่เจอบั๊กนี้ก็ไปได้ค่าหัวรัวๆเลย
เป็นฟังเป็นฟังไหมเป็นฟังไหม
วายจุงไก่จุงไก่จุงดิงดิงได้เซ็งตุงตุงได้
หลังจากที่เราได้การทดลอง ทำการทดลองมาแล้วก็จะมาลองใช้ของจริงกันดูบ้าง ไม่ใช่ของจริงนี่คือตายรัวๆ
ใช่ของจริงก็ตายรัวๆจริง
เฮ้ยสิบสอง เอ็ม แล้วอ่ะ
เอาสิบสองเองตั้งนานแล้วอ่ะ
สิบสอง เอ็ม ปุ๊บแล้วก็ไม่ขยับอีกต่อไปเลย
ใช่
เอาคนหายจากโลกนี้ไปหมดแล้วเหรอ เออใครมา
ดุงดิงแดงแดงแดง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว วิ่งอย่างรวดเร็ว
แดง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  ไอเด็กดี ไอไอไอเด็กไอเด็กนี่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 ไอเด็กเด็กนี้ อ้าว
ก็รออัปเดตแล้วรออัปเดตเหรอ
ฮะ
เขาเตรียมอัปเดตเหรอ
แล้วน้องก็มีอยู่ อ้า
มันจับน้องกดน้ำไว้กดนี้ใช่ไหมโมจินี่ใช่ไหม
ใช่ผมเรียกเกียน เอาตกน้ำตายเอง
คือแบบ ทนรับความกดดันไม่ได้ ตายดีกว่า พอแล้วก็ได้นะ
พอ
พอแล้ว ได้หลายตัวแล้วแหละก็ถือว่าเป็นผลที่เกรียนใช้ได้หายตัวได้จริง
จบ แต่ ตอนนี้เกรียนมาก บาย